สวัสดีครับวันนี้เราก็มีงานมาให้ทำครับนี่ฮะ นี่ฮะเป็น CB150R ครับนี่ฮะ เรามาติดตั้งท่อชุดนี้ครับนี่ฮะลูกค้าก็เป็นรถเดิมๆ ครับ ท่อเดิมลูกค้า เดี๋ยวมาติดตั้งท่อ CB150R ครับนี่ฮะ โอเคครับเดี๋ยวไปลุยกันเลยดีกว่าครับ เนี่ยครับหม้อพักเดิมๆครับนี่หม้อพักติดรถเดิมๆอย่างนี้เลย ครับ เราเดินรอยกันครับ ถ่ายรูปให้ลูกค้า ครับเล่นเครื่องเลยให้เดินรอย เนี่ยครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นครับ ในการเดินท่อให้ลูกค้าครับนี่ฮะลูกค้านำปลายมาให้เราติดตั้งครับ แล้วก็ตำแหน่งที่ลูกค้าต้องการเลยครับ ก็ นะเดี๋ยวมาดูด้านหลังกัน นี่ด้านหลังก็ นี่ครับก็ตรงตำแหน่ง
Okay.
ครับ นี่ครับ เดินท่อสแตนเลส โดยการเอาหม้อพักเดิมออกนี่ครับหม้อพักเดิมจริงอยู่ใต้นี้ หม้อพักเดิมออกแล้วก็ใส่ปลายที่ลูกค้าเอามาให้ติดตั้งครับ ในคลิปนี้ก็เป็นรถ CB 150R ครับนี่ฮะ ครับ เดี๋ยวลองสตาร์ทกันดูครับ ลองฟังเสียงกันดู เนี่ยครับ อันนี้เป็นรอบเดินเบาเดี๋ยวลองเบิ้ลๆกันดู เนี่ยฮะ ก็เสียงก็ประมาณนี้ครับ เนี่ยฮะ สนใจงานยังไงก็ติดต่อกันเข้ามาเลยนะครับ
ซูโม่ เซอร์วิส บริการซ่อม-เปลี่ยน ท่อไอเสีย หม้อน้ำอลูมิเนียม สระบุรี โทร 085-966-5265 ครับผม